จุดที่เราไปก็จะเป็น จุดเรียกสามเหลี่ยมมรกตคล้ายๆอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นแหละ จะไม่ตั้งชื่อว่าสามเหลี่ยมทองคำนะนั่นภาคเหนือของไทยไอ้ตรงเขมรลาวไทยเนี่ยเรียกสามเหลี่ยมมรกต ต่อไปจะเจริญแบบหยุดไม่อยู่ใครมีที่รีบมาลงทุนทางนี้โดยด่วน สามเหลี่ยมมรกต ไทยเขมรลาวนะแต่ว่าจริงๆแล้วตรงจุดสามเหลี่ยมมรกตเนี่ย ถ้าพูดถึงชนชาติจริงๆแล้วคนเขมรจะอยู่เยอะกว่า จริงๆทำทางอัตตปือกับ กับจำปาสักเนี่ยมันถิ่นเขมรเก่า นะแต่ว่าฝรั่งเศสมาแบ่งให้เป็นของเราเขมรก็ว่าไปได้เอาไปกันไป เพราะว่าเขาชนชาติสองชนชาตินี้ไม่รบกันอยู่ไม่ไม่รบกันอยู่แล้วไม่แข่งแย่งกันอ่ะเป็นของใครก็ได้เป็นเพื่อนกัน นะเพราะว่าปราสาทหินวัดภูนี่เป็นปราสาทแห่งแรกของเขมรเลยเก่าแก่สุดอารยธรรมเขมรดั้งเดิมเริ่มแรกอยู่ที่นี่ นะก็แล้วค่อยๆย้ายไปนครธมวัดนครธม ลาวที่นี่คือลาวใต้ จะดิบผิวดำหน่อยๆ โหดๆนิดๆไม่เหมือนลาวเหนือลาวเหนือได้ใจดีงามผิวขาวไม่ค่อยเอาเรื่องรบไม่เก่งลาวใต้นี่โหดๆผสมเขมร <laughs> ก็เลยดูๆหน่อย เออคิดอะไรหลายชั้น ลาวใต้แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วดีขึ้นแล้ว เพราะการศึกษาเพราะดาวเทียม การศึกษาทำให้คน ได้เรียนรู้ จากความผิดพลาดในอดีตก็ดีขึ้น